มันจะได้พูดด้วยพอดีว่าจะให้ดูไปเผื่อไป ขั้นช็อตเพราะว่าช่วงนี้เรายังไม่ได้ ทำ going ใช่ไหม
จะให้กูดูเขากู react อีกทีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่า Seventeen จะ comeback อีกแล้วนะตุลา
อืมซึ่ง
ก็ไม่รู้เพลงอะไรฉันจะดูวันนี้
ไม่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ต้องขอให้กูไปนั่งแบบ react first time นะ
เคยดูแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบไอ้ถ้าเกิดมันจะ comeback อะ
First time อะไรอะ
แบบว่าแบบเหมือนกับอุ้ยมาแบบ react แบบครั้งแรกอะไรเงี้ยแบบว่าออกวันแรกเพราะว่ากูว่า
เธอจะดูมาก่อนเหรอ
ไม่ใช่สิ
เราไม่ first time อยู่แล้วดิก็เรา first time ไปตั้งแต่ Ready to Learn
แต่กูว่ามึงอาจจะอัด react มึงได้นะ react แบบครึ่งท่อนมึงอะ
แล้วมันจะไป
แล้วมึงก็ต้อง
รู้เรื่องยังไงอะ
ไม่มันก็แล้วมันก็คือแบบพยายาม react ออกหน้าออก reaction เยอะหน่อยแบบจะดิ้นดิ้นอะไรอย่างเงี้ยได้
อ้าวอย่างเงี้ย
เออ
อันนั้นเคยดูเปล่า คลิปแรกอันนู้น
นั่นคือวงอะไรอ่ะ
red velvet ไง
อ๋อเหรอ
ไม่แต่คือมันรวมมันเป็นแบบว่ามันได้รับ ปีมันเป็น5 ปีที่แล้วยุคนั้นเนี่ยไอของ Mnet อ่ะมันให้ทำเหมือนกับว่า challenge อ่ะ เหมือนเต้นเมดเล่ของวงอะไรก็ได้รวมๆกันเสร็จแล้วก็ส่ง
วงอื่นอ๋อ
challenge เนี่ยต่อให้วงอื่น
อื่น
ซึ่งมันรับ challenge ต่อจาก Twice มา
ๆเออ
แล้วหนึ่งในเพลงที่มาโคก็จะมี เพลงของ Red Velvet ด้วยเขาก็เลยตัดมาใส่เป็นหน้าปกเฉยๆแต่มันมีหลายเพลง
Red Velvet เออ
พอดีว่าฉันเพิ่งเปิดไปเจอวันเนี้ยก่อนที่จะมาอัดเนี่ยฉันว่ามันไม่ได้ดูนานแล้วแล้วมันก็ตลกดี ก็เลย ให้ดู ขั้นนิดนึง
ขายขำเหรอ
ขายขำขายขำด้วยก็ได้มั้ง
มันจะขำไหมอ่ะ
อาจจะไม่ขำไม่รู้สิ ลองดูแล้วกัน
อืม
เพราะมันแค่3 นาทีนึงเอง
이 편지는 영국의 섹스 대표.
อันนี้มันเป็น
이 편지에 서 저 격을 받은 사 람은 답신 후 적어도 세 사람에게 댄스를 돌 려줘야 합니다.
ไม่มีอะไรนะเป็นขั้น ไม่มีซับนะเพราะมันก็แค่เต้นเฉย
โห ตั้งแต่อู้ว่าเลยปะเนี่ย
ใช่ก็เพลงมันเก่าแล้วก็5
โคตรเก่า
ปีที่แล้วอ่ะ อันนี้เป็นส่ง challenge ต่อ
โอ้ผมยังยาวอยู่เลย
<laughs> จองฮันยังผมยาวอยู่
โอ้ apink เก่าจริง วงอะไรวะ
rainbow
ไม่รู้จักเลย ทำไมวะ
เขาผมยาวไงเขาเลยทัดได้มันเป็นท่าทัดหูไง
อ๋อ ทำไมมันโค้งแต่วงผู้หญิงวะ
ก็นั่นแหละก็เขาเอาหักขำไงฮา
Oh no not good ตอบก่อนดิ
<laughs> ทำไม
คือมึงเคยดูพวก กูเคยหลงไปดู
อ่า
พวก React แบบว่าเหมือนเขาไปอยู่ในคอนเสิร์ตกัน
อืม
ว่าสมมุติว่ามีวงหนึ่งกำลังแสดงอยู่ แล้วมันก็จะมี
อืม
บาง cam ที่เขาแบบถ่าย reaction ของไอดอลวงอื่นที่กำลัง
อ่าอ่าอ่าโอเค
react ไปที่บน
อ่าเออเออ
ที เวที
อ่าเออ
แล้วกูก็ชอบอ่านในคอมเมนต์
อืม
ว่าเนี่ยแบบว่าเอ้ยมันเป็น react สมมติเป็น react ของ Seventeen กำลังดูไปที่ TWICE อยู่นะ
อ่าอ่า
บอกว่ากลายเป็นว่ากูอ่ะดูไอช่องเล็กๆแทน
อ่าอ่า
ที่จะดู reaction
อ่าเออ
กูกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่
<laughs> เธอดูไอ้กรอบ
กูกำลังดู Red Velvet อยู่ ไม่เป็นไรกูจะพยายามดูแม่ง
เดี๋ยวดูอีกรอบก็ได้
โอ้โหมึงดูท่า
โอ้ย โอ้ย
วงอะไรวะ
วงรุ่นพี่เขาไง ค่ายเดียวกัน
อ๋อเหรอไม่รู้จักเลย
ไอ้ after school อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่าคือมันเป็นท่าเรียงไงแล้วเขาคนเยอะก็เรียงสุด
อ๋อเคยได้ยินเพลงนี้นี่หว่า
เข้าใจ อ่าฮะแฟชั่น ทำมาแล้วแหละดูอีกรอบไหม เธอก็รู้หลายวงอยู่ไม่รู้เวนเลยไม่รู้แค่ rainbow วงหนึ่ง
เพราะมันเป็นวงผู้หญิงมั้งกูถึงได้รู้
อ่า ถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนเราผู้หญิงก็จะเต้นเพลงผู้ชายมั้งแล้วเออผู้ชายก็เต้น จุนเต้นแรง
หยุดมองจองหันไม่ได้ตอนนี้
จบหานะนะ
เออ
เป็นเพราะผมยาวด้วยปะ
ใช่
เลย ดึง
โอ้เขาแบบ เขาสวยมากเลยเนี่ย
<laughs>
แปลกมากเลยที่ ให้ debut โดยการที่ผมยาว
ก็วงรุ่นพี่เคยทำมาก่อนแล้วไง
หรอผู้ชายอะนะ
New Year's ไง
ไม่รู้จักอ่ะ จำชื่อได้แต่บอรู้ว่า นึกว่าแบบกูอยู่แบบรอดออะไรอย่างเงี้ย มันคือเสื้อเหรอวะหรือมันสะพายกระเป๋าวะ
อะไร
อ๋อมันคือเสื้อแจ็คเก็ต
เสื้อ
มันร้องจริงไหมเนี่ย
อืมไลฟ์ไง
อืม
ประมาณนี้
저희 Seventeen은 rainbow 선배님을
เขาก็ส่งต่อให้ Rainbow เพราะว่าเขามีเต้นเพลงของ Rainbow ไป เป็นไง
เป็นไงอะ
<laughs> แค่ดูของเขา เธอบอกว่าเธอไม่เคยเธอไม่รู้จัก NU'EST หรอ ฉันฟังเพลง NU'EST บ่อยอยู่นะ
เคย รู้จักชื่อแต่เพลงเขามีเพลงอะไรบ้าง
ที่ฉันฟังบ่อยๆคือฮัลโหลอะ ยาโบเซโย
เราไอ้ฮัลโหลฮัลโหลนี่ของอะไรวะ
ชายนี่มั้ง อันนั้นชายนี่ชื่อ Hello Hello
여보세요 여보세요
แน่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 
ท่อนฮุกมันร้องไงอะ
ก็เนี่ยยาโบเซโย
นี่คือท่อนฮุกเหรอ จำได้จำได้
พาไปมองอันนี
มีเพลงอื่นอีก้ไหม
ฉันก็อ่ะเดี๋ยว
ให้กูดูเหรอ
เนี่ยไหนพูดขึ้นมาแล้ว
What the heck
นิดนึงนิดนึง
เฮ้อ
อันนั้นแหละเพลง debut Face อะ แล้วมี Seventeen ในนี้ด้วยนะ
อ๋อเป็นแบบก่อน pre debut เหรอ
ใช่เป็น pre debut
มันเป็นแบบว่าเหมือนเด็กในค่ายก็เลยเอามาลองก่อนเนาะ
เออเอามาอยู่ใน storyline ของ MV อ่ะลองดูไม่รู้จะจำหน้าใครได้บ้างไม่ได้มีทุกครบทุกคนนะ
อ๋อ
เพราะตอนนั้นบางคนก็ยังไม่มา เห็นคนที่ผมนะว่า
เออ
เลนก็คือ
คือผม
image เขาพยายามให้มันมีคนหนึ่ง
ตื้อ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 
เออทุกใช่เห็นไหมรู้จักอันนี้
โอ้โหแม่งโคตรแบบ ญี่ปุ่นแบบแก๊งสเตอร์มากๆเลย
ปี 2012ปีเดียวกับ EXO เนี่ย
โอ้โห เขามีอายไลเนอร์ด้วยอ่ะ
ฮะ
What
ใช่
เขาแต่งอายไลเนอร์ด้วยอ่ะทำไมวะทำไมมึงต้องแบบ
ใช่
แต่เขาก็เหมือนอยู่
อืม เนี่ยโฮชิเห็นไหม เอสคู
What ฮะ
เมื่อกี้ที่เดินชนเอสคูไง
อ๋อเหรอ
เออ โฮชิวอนอูเอสคู
ทำไมเขาดู <laughs> ขำวะ
Acting
อายุเท่าไหร่วะ โอ้
ประมาณ10กว่า10เท่าไหร่ไม่รู้
เออ เฮ้ยแต่ได้ออกเยอะอยู่
ปีละ ว้าว นี่อูจีวะ เด็กยังเด็กกันมากเลยตอนนั้นนะ
เดี๋ยวนี้เขายังมีทำอย่างนี้อยู่ป่าวะที่แบบให้มาแบบร้องเพลงต่อไอไลท์เนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
เมื่อก่อนเขาใช้บ่อยมากเลย
ยุคนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
เออแต่อันนี้แปลด้วยไม่ใช้เหลี่ยม มันไม่ใช่วงกลม
อืม ก็ต้องมีเบรกแดน
อืมคิด
แต่ก่อนทำบ่อย
คิดถึงมากเลยเมื่อก่อน
ยุคนั้น
อืม มันเหมือนเรื่องอะไรว่า ของญี่ปุ่น
เออนึกออกเข้าใจ feel มันได้อะ
กูเพิ่งรู้ว่าเขาใส่ฟิลเตอร์ด้วยหรือเปล่าวะทำไมหน้าเนียนเนียนวะ
น่าจะใส่ แรปอังกฤษด้วยจ้ะ เย้
เฮ้ย Good old times
กูโดถามรู้จักใช่ไหมวงเนี้ยเพลงเนี้ยเคยได้ยินใช่ป่ะ
อืม
แล้วเป็นไง Seventeen ที่อยู่ในนั้น จำหน้าได้อยู่ใช่ป่ะ
โอ้โหมันไม่เห็นหน้าเลย
<laughs> โอเค มันเห็นแบบระยะไกลๆอ่ะ
เออ เมื่อก่อน H Group
เอสกูทำไม
เขาดูบ้วน
เขาดูเลยนะ
<laughs> เขาดูอ้วนมะ
อ้วน
ก็ยังเด็กอะเข้าใจอะ
ก็เออ baby fat ด้วยแหละ เฮ้ยมันต้องกี่ปีอะ9 ปีที่แล้วอะอ่ะ9 ปีอะ
จูจีตอนนั้น
ทำไม
อายุเท่าไหร่
9 ปีที่แล้วลบไปดิ
เขาห่างกับครูเท่าไหร่นะ
ฮะ
เขาห่างกับครูเท่าไหร่
ปีเดียว
อ๋อก็ไม่
เด็กกว่าครูแค่ปีเดียว
อ๋อก็ไม่เท่าไหร่
เขาก็แก่กว่าเธอปีหนึ่งอะ
อืม
9 ปีที่แล้วอะเธอลองตอนนี้เธอ23 24อะก็สิบเท่าไหร่15 16 15 16ประมาณนั้น
หลังจากตอนนั้นเขาสูงขึ้นมาไหม
<laughs> คงขึ้นมานิดนึงมั้งนิดนึง ก็เขาเริ่มมาตั้งแต่แบบว่าสูงพอๆกับเวอร์นอนอะ
อืม
เออเขาเริ่มจากอย่างนั้นนะ
แล้วบนนั้นก็พุ่งปรี๊ด
แล้วเวอร์นอนตอนนี้คือแบบ
อืม
เลยหลายคนไปเยอะมากอะ
เศร้าจริงๆเลย
สูงมาก เวอร์นอนเป็นหนึ่งในคนที่โตเร็วมากถ้าดูตั้งแต่ตอนสมัยก่อนเดย์จนมาถึงตอนนี้นะชัดเจน
อืม โอเค
ประมาณนั้น